สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายเพิ่น มาควานลำมัน มาควานลำมันนั่นไถปลูกใหม่พี่น้อง มันหญ้าหลาย หญ้าหลายบันไถปลูกใหม่ มื้อนี้บ่มีลมเลยพี่น้องฮ้อน ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เอาเลื่อยเลื่อยได้พี่น้อง ยายเพิ่นว่ามันบ่หลายก็เลย คอนเอา ปลูกประมาณ ไร่หนึ่งนี่นะพี่น้องไถปลูกใหม่ มันเดือนสิบเอ็ดมันอัน น้ำอันนี้หลายยานมันบ่เป็นหัว ยานมันบ่เป็นหัวไถปลูกใหม่บัดนี้ หม่องไถไว้พี่น้อง หม่องไถใหม่ไถไว้ มื้ออื่น ว่ามื้ออื่นจั่งสิปลูกว่าซั้นมื้ออื่นยกร่องปลูก <coughs> เป็นหวัดพี่น้อง <coughs> อากาศเปลี่ยน เอาว่าบ่มีลมห้อมลมมาล่ะพี่น้อง บ่หันคือบ่มีลมคือห้อมลมมา ลำมัน ลำมันก็ไปตัดผู้เดียวพี่น้อง ตัดผู้เดียวได้ซ้ำนี่แหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สวัสดีค่ะ